เฮ้ย
พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ
พี่
ดูช่องอันนี้อ่ะ MA SOU อยู่อ่ะโคตรขำอ่ะสนุกด้วย
เอ้ยช่องนี้ดีพี่แล้วพี่ได้ติดตามปะ
อ๋อก็ดูเฉยๆอ่ะไม่ได้ติดตามเลยทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ
คลิปหนึ่งอ่ะมันทำยากนะเว้ยกว่าจะได้แต่ละคลิปอ่ะมันยากลำบากมึงจะไม่กดติดตามกันหน่อยเหรอเดี๋ยวกูเตะขาสองท่อน
แม็ก มันจะเกิดอะไรขึ้นมาถ้ากูใส่ชุดตัดเหล็กอะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเองรอพี่นะเดี๋ยวพี่ขึ้นรถนะเดี๋ยวถ้าแบบโดนอะโอเคป่ะ อ๋อเดี๋ยวพี่จะไปตัดเหล็กตรงปลายๆเดี๋ยว เองอะรอรับพี่อย่างเดียว เดี๋ยวให้พี่เม็กดู อยากรู้มันจะได้เปล่า มีตำรวจวะ มีตำรวจวะ ไม่มีกูไป ไม่มีกูจกอะ จกไปเทีย เทียถุงเทียถุง ได้แล้ว ตัดเหล็กตัดเหล็ก ไม่มีอะไรครับตัดเหล็กเฉยๆจะแจ้งพี่ลองแจ้งนะโอเคปะ ครับครับว่าไงครับผมมาจกผมเฮ้ยผมมาตัดเหล็กครับตัดเหล็ก
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
พิรุธอะไร ไม่เคย ไม่เคยเลย
รู้จะไปจกไอ้เหี้ยพูดว่าเขามาจก เชี่ยตำรวจยังไม่ไปนี่หว่าไอ้สัส ตำรวจยังไม่ไปเลย
Run.
ไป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 พี่โดนพี่โดน ไปเร็วเร็วเองเร็วกว่านี้ได้ไหมเองเร็วกว่านี้ตอนนี้มีสองคนมันจับพี่ได้แล้วมันจับพี่ได้แล้ว อุ๊ยอะไรอ่ะ กูหลบดิสัตว์ อ๋อ ไอ้เชี่ยภาพไม่ตรง จบเลยภาพไม่ตรง ให้สิงโตให้สิงโตประกันให้สิงโตประกัน จบจบจบจัด ไปต่อเลย โอ้ยเฮียกูลงดีๆก็ได้นี่ เออพี่ลงดีๆก็ได้จริงๆแล้วอะ เฮ้ยอย่างนี้เล่นอะไรวะตำรวจโอ้โห ตายชิน มึงตาย ชินมันตามเรา Energy ตามมึงอะ ขอตึงๆ ตึงๆเหมือนที่ซ้อมไว้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยกูมี มันไม่ตามแล้วนะ มันงอนเราละ ไอ้เติมอะไรอะ95หรือดีเซลหรือว่า91
ใช่ ตกใจมากเลย
เต็มถังปะ หรือ50เองต้องเติมเต็มถังนะ เออล้นถังเลิกมันเรื่องของเองแล้วแหละ ถ้าใครเช็ดอะ ตำรวจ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  มาดิสัตว์ มาดิตำรวจมาดิ มาดิตำรวจมาดิ มาดิตำรวจมาดิกูจุกอ่ะกูจุกหนีอ่ะ แค่นั้นแหละกูจุกหนีแค่นั้นแหละ กูหมอบด้วยกูหมอบกูหมอบ อยากเป็นกินเนสบุ๊กอ่ะอาการวิ่งลอดปั๊มน้ำมันอ่ะ วิชาของจริงว่ะของแท้